ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับทั้งสองท่านนะครับท่าน เจเลชุมเปียนะครับรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ท่านวทนะครับวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีนะครับผมจิรประทีปทองเปรมนะครับ รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอแหลมสิงห์นะครับผมวันนี้ก็ได้เป็นตัวแทนนะครับของต้องเรียกว่าอำเภอแหลมสิงห์ที่ฝ่าเนาะนะครับผมในการที่มาทำเรื่องของเมนูอาหารโบราณโบราณนะครับเมนูอาหารโบราณโบราณพื้นถิ่นนะครับของบ้านเรานะครับซึ่งหลายคนรู้จักกันดีนะครับแต่เพียงแค่ว่าชื่ออาจจะแปลกแตกต่างกับที่อื่นในบ้างนะครับพอพูดถึงเรื่องพวกนี้ขึ้นมาผมบอกฮะอะไรประมาณนี้นะครับคืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าพูดแล้วอ๋อ รู้จักอ๋อเห็นอ๋อรู้แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องตรงนี้ขึ้นมาฮะ มันก็เกิดข้อสะดุดทันทีนะครับผมแล้วก็เรื่องของของหวานนะครับของหวานถามว่าทุกคนรู้จักไหมกับคำว่าข้าวสตุก้อนทุกคนไม่รู้จัก
ข้าวสตูข้าวสตุ ข้าวสตุหรือข้าวสตู
นะ ข้าวสัตตุก้อน
สัตตุโอเคครับ
สัตตุก้อนนะครับเรียกว่าข้าวสตุก้อนแต่ก่อนจะเป็นข้าวสตุก้อนจะเป็นข้าวสตุผงก่อนนะครับข้าวสตุผงเดี๋ยวให้ดูว่าข้าวสตุผงเป็นอย่างไรและต่อไปจะเป็นอย่างไรเป็นข้าวสตุก้อนแต่พอถามทุกคนจะ หันฮะ ทุกคนจะคือต้องการแบบเนี้ยต้องการว่าพูดถึงอาหารชนิดนี้แล้วทุกคนฮะ หน้าตาเป็นยังไงแต่พอถามว่ารู้จักข้าวตูไหมอ๋อรู้จัก แต่มีที่มาที่ไปรู้จักคำว่าที่มาที่ไปของข้าวตูไหมไม่รู้ก็คือรู้ว่ามันไปคลุกผสมอย่างนี้อย่างนี้จบแต่ว่าข้าวสตุก้อนที่พูดถึงเนี่ยต้องการให้คนได้รุ่นหลังได้รู้จักคำว่าข้าวสตุก้อนข้าวสตุก้อนนะครับคือ ข้าวโบราณที่มีมาตั้งแต่ครั้งสมัยอดีตพุทธกาลแล้วนะครับเรียกว่าข้าวตั้งแต่เกิดขึ้นแต่สมัยพุทธกาลตอนที่พระพุทธองค์ได้เสด็จตรัสรู้ สมมาสัมโพธิญาณเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เรียกว่าเจริญวิปัสสนาเจริญธรรมแล้วก็เพ่งเมตตาอะไรประมาณนี้นะครับในเป็นสัปดาห์ที่3ที่4ประมาณนี้นะครับก็มีพ่อค้าวานิช2คนผ่านมา ข้าวสตุก้อนเนี่ยก็คือ เรียกว่าเสบียงกรังก็คือข้าวแห้งนี่แหละข้าวแห้งข้าวที่ตากแห้งและนำไปคั่วนะครับนำไปคั่วนำไปบด ให้มันละเอียด แล้วก็พกติดตัวในการเดินทาง แล้วก็สิ่งที่เอามาผสมผสานคือน้ำผึ้งนะครับต้องใช้น้ำผึ้งเท่านั้นนะครับข้าวสตุเนี่ยต้องใช้น้ำผึ้งถ้าเป็นข้าวตูเนี่ยจะใช้น้ำอ้อยมั่งน้ำตาลปี๊บมั่งน้ำตาลทรายบ้างมาเคี่ยวให้มันเหลวแล้วไปผสมผสานกันแต่อันนี้ต้องใช้น้ำผึ้งแท้ 100% นะครับก็จะมีรสชาติแตกต่างสีสันความสวยงามที่แตกต่างกันแล้วก็บอกกล่าวถึงที่มาที่ไปได้ว่าในสมัยครั้งพุทธกาลเคยมีข้าวชนิดนี้ปรากฏแล้วคือข้าวสตุก้อนนะครับแล้วก็มาปั้นแล้วไปถวายพระพุทธองค์นะครับพระพุทธองค์ก็ทรงเสวยทั้งหมดนั่นเป็นข้าวมื้อแรกนะครับหลังจากตรัสรู้แล้วเนี่ยพระพุทธองค์ได้ทรงเสวยข้าวนั้นทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นข้าวมื้อแรกของการที่ ได้ตรัสรู้แล้วก็เสวยข้าวนี้เป็นข้าวชนิดแรกนะครับก็เลยนำเรื่องนี้มาเป็นจุดเริ่มต้นครับผม
ครับ ครับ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 สำห
เดี๋ยวครับ
รับส่วนประกอบแต่ละชนิด
ข้าวสตุก้อน
มีอะไร
ครับ
ในเป็นส่วนประกอบแล้วก็กระบวนการวิธีการทำอย่างไร
ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะนำเสนออีกตอนต่อไปครับ
ครับผมเชิญทุกท่านพร้อมกันที่ด้านนอกนะครับเพื่อทำการเรียนรู้สาธิตกระบวนการการทำครับผม
ครับ
ครับผมต่อไปแล้วจะเป็นการทำข้าวสตุก้อนนะครับขอเน้นย้ำว่าเป็นข้าวสตุนะครับข้าวสตุก้อนนะครับผมก็จะเริ่มต้นนะครับจากการ เรียกว่าหุงข้าว หอมมะลิแล้วกันเนาะใช้ข้าวหอมมะลินะครับเราใช้ข้าวหอมมะลินะครับหุง นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำไปตากแดด3แดดนะครับต้องนำไปตากแดด3แดดนะครับ3แดดถึงจะได้มาเป็นข้าวตากแบบนี้นะครับเป็นข้าวตากที่เป็น สามารถเก็บไว้ได้หลายเดือนนะครับเป็นข้าวตากแบบนี้นะครับจนกระทั่งเราโอเคสามารถนำมาใช้เป็นข้าวสตุได้นะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็นำลงกระทะนะครับนำลงกระทะเพื่อทำการคั่วนะครับแบบนี้นะครับผมนะครับเพื่อทำการคั่วนะครับโดยใช้ไฟอ่อนๆใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับพอใช้ไฟแรงไม่ได้นะครับทำการคั่วนะครับ พอคั่วอย่างนี้นะครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับคนอย่าหยุดนะครับคนไปเรื่อยคั่วไปเรื่อยๆนะครับ เราใช้อัตราส่วนนะครับข้าวตากประมาณครึ่งกิโลนะครับข้าวตากเนี้ยประมาณครึ่งกิโลนะครับ เราก็จะได้พอคั่วแล้วครบครึ่งชั่วโมงนะครับหรือไม่ก็สีที่เราต้องการนะครับสีเราต้องการเราก็จะได้มาเป็นตัวนี้นะครับอันนี้คือข้าวที่คั่วแล้วนะครับผ่านการคั่วแล้วจะเป็นสีเหลืองทองนะครับข้าวเหลืองทองแบบนี้นะครับผมหลังจากที่เป็นข้าวคั่วแล้วปล่อยเขาเย็นนะครับปล่อยเขาเย็นสนิทก่อนแล้วก็นำไปโม่นะครับนำไปโม่สมัยโบราณจะใช้โม่หินนะครับใช้โม่หินมานั่งค่อยหยอดแล้วก็โม่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้แต่ปัจจุบันนี้ก็ใช้โม่หินมันไม่มีแล้วก็ใช้วิธีการเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นที่มาปั่นน้ำแข็งนี่แหละประมาณนั้นนะครับใช้เครื่องปั่นเนี่ยทำการปั่นนะครับหลังจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเรียกตรงนี้ว่าข้าวสตุผง เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับว่าเรียกว่าข้าวสตุผงก่อนคือข้าวสตุคำว่าสตุเนี่ยหมายความถึงว่านำมาคั่วนะครับนำมาคั่ว ให้เกิดการพองนะครับการพองการกรอบนะครับเอานำมาสตุเหมือนกับคนโบราณที่ใช้เกลือเรียกเกลือสตุสารส้มสตุนะครับเกลือสตุก็คือนำเกลือเนี่ยมาใส่ในกระทะแล้วเดี๋ยวเกลือเขาจะระเบิดปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังเองเขาจะเป็นเอาเกลือเนี่ยเอาไปทำยา สารส้มก็เอามาทำยาโดยการสตุก่อนนะครับเหมือนกันนะครับข้าวเอามาคั่วแบบนี้เรียกว่าข้าวสตุนะครับพอเราทำเสร็จเรียบร้อยก็เป็นข้าวสตุผงนะครับแบบนี้คือข้าวสตุผงนะครับมันจะมีความผงเป็นละเอียดมากๆแบบทรายละเอียดเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มนะครับ เราก็จะเริ่มนะครับจะเริ่มทำการ ผัดมะพร้าวนะครับเริ่มทำการผัดมะพร้าวโดยการใช้น้ำผึ้งนะครับอันนี้เป็นน้ำผึ้ง 100% นะครับน้ำผึ้งแท้ 100% นะครับขวดหนึ่งก็ตกประมาณ300 บาทนะครับ แต่ว่ารสชาติความหอมหวานความถูกต้องตามระเบียบแบบแผนเนี่ยต้องใช้น้ำผึ้งเท่านั้นจะไม่ใช้น้ำอ้อยน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับเราทำการผัด เรียกว่าทำมะพร้าวให้สุกก่อนนะครับทำมะพร้าวให้สุกก่อนนะครับโดยการ ผัดกับน้ำผึ้ง ต้องทำไฟอ่อนนะครับต้องใช้ไฟอ่อนนะครับแล้วก็ใช้น้ำผึ้งนะครับใช้น้ำผึ้งใส่ลงไปเลยนะครับ
สัดส่วนมะพร้าวเท่าไหร่มา
ถ้าตามสูตรแล้วนะครับก็คือมะพร้าว1 ลูกนะครับมะพร้าวทึนทึก1 ลูก น้ำผึ้ง1 ขวดนะครับแล้วก็ ข้าวคั่วครึ่งกิโลนะครับข้าวคั่วคือครึ่งกิโลนะครับมันก็จะได้พอดีสัดส่วนนะครับแต่ว่าบางครั้งก็อยู่ที่กระบวนการเรื่องของไฟแรงบ้างไฟอ่อนบ้างนะครับอาจจะอยู่ที่คนทำนั่นแหละว่าสามารถทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำอยู่สอง
หอม
หอม <laughs> เราจะทำอยู่2ลักษณะนะครับผมเราทำ2ลักษณะคือลักษณะหนึ่งคือทำแบบนุ่มนะครับกับทำแบบกรอบเราจะให้ลองทานกันดูว่าแบบไหนถึงจะถูกใจเรานะครับกระบวนการอันนี้เรียกกระบวนการอันนี้จะทำแบบกรอบนะครับทำแบบกรอบคือทำแบบกรอบเนี่ยมันต้องทานเลยเขาทำแล้วต้องทานเลยนะครับ จะเริ่มหอมแล้วนะครับอันนี้คือ เราจะมาผัด มาผัดมะพร้าวกับน้ำผึ้งนะครับผัดมะพร้าวน้ำผึ้งถึงจะมีความหอมแต่ว่าใช้ไฟแรงไม่ได้นะครับใช้ไฟแรงไม่ได้ใช้ไฟอ่อนนะครับ
ประมาณไหนถึงจะใช้ได้คะอาจารย์
เรียกว่างวดหน่อยงวดหน่อยพองวดนิดนึงนะครับ
มันหอมกว่าน้ำตาลจริงๆ
หอมกว่าครับหอมกว่าแล้วความหวานก็จะเสมอ คือน้ำผึ้งเขาจะหวานเสมอกันมันไม่เหมือนกับน้ำตาลน้ำอ้อยเราใส่มากก็หวานมากใส่น้อยก็หวานน้อยแต่น้ำผึ้งเนี่ยมันก็เท่าไรก็คือหวานน้ำผึ้งนะครับหวานน้ำผึ้ง
มันหอมนวลนวล
มันหอมละมุนใช่ใช่มันหอมละมุน
น่าทานละมุน
คือถ้าเป็นอย่างกรอบนะครับเราก็จะผัดน้ำผึ้งกับมะพร้าวอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นแล้วเดี๋ยวรอให้มะพร้าวเย็นนะครับแล้วก็มาผสมด้วยข้าวสตุผงอันนี้นะครับข้าวสตุผงอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพอแค่นี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวรอให้มะพร้าวเนี่ยเย็นนะครับรอให้มะพร้าวเย็นตัว
ค่ะ
แล้วก็จะเอาข้าวสตุลงไปผสมนะครับแต่ถ้าเป็น ต้องการอย่างนุ่มนะครับต้องการอย่างนุ่มก็ต้องใช้ข้าวสตุมาผสมกับมะพร้าวแล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะครับเคล้ากันให้ดีแล้วก็ลงผัด นะครับลงผัดให้ข้าวเนี่ยสุกพองในกระทะด้วย แล้วก็ต้องอบนะครับต้องหมักเอาไว้ให้ข้าวเนี่ยฟูตัวนะครับข้าวฟูตัวแล้วจะเกิดความนุ่มนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยนะครับแบบอันนี้คือข้าวที่ผ่านกระบวนการที่ทำให้นุ่มแล้วเดี๋ยวจะลองทานนะครับว่าอันนี้คือนุ่มนะครับอันนี้คือนุ่มแต่เดี๋ยวอันนี้จะกรอบนะครับอย่างกรอบนะครับผม ก็เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ตรงนี้เย็นก่อนนะครับเย็นตัวนิดนึง คือการทำให้คลายตัวนะครับทำให้คลายตัวนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ข้าวสตุของเราเนี่ยลงไป คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าแล้วก็ให้ดูว่ามันมีความอ่อนตัวใกล้เคียงกัน นะครับ <coughs> นี่คือกระบวนการนะครับของข้าวสตุนะครับข้าวสตุก้อนนะครับข้าวสตุก้อนซึ่งอย่างที่บอกแล้วว่าเวลาที่การเดินทางสมัยโบราณเนี่ยก็จะเป็นต้องเป็นเสบียงกรังนะครับพกติดตัวไปน้ำผึ้งก็พกติดตัวไปเป็นขวดๆไปนะครับแล้วก็ข้าวก็เป็นข้าวเป็นสตุผงไป แล้วพอถึงเวลาที่จะต้องทานเราก็เอาข้าวกับน้ำผึ้งเนี่ยมาผสมกันแค่นั้นเองแต่ส่วนมะพร้าวเนี่ยมันเป็นกรรมวิธีทำให้มันมีความนุ่มความอร่อยมากขึ้นนะครับแต่ว่าครั้งพุทธกาลจริงคงไม่ได้ผสมมะพร้าวนะครับก็จะมีเพียงแค่ข้าวสตุผงแล้วก็ผสมน้ำผึ้งแล้วก็ปั้นเป็นก้อนเท่านั้นเองนะครับผมแต่มะพร้าวเนี่ยมันทำให้เรามีรสชาติอร่อยมากขึ้นมีความมันมากขึ้นนะครับมีความมันความอร่อยมากขึ้นนะครับ
แล้วเรียนมาจากไหนเนี่ย
หลายตำราแต่ว่าจริงๆก็ต้นกำเนิดจริงนะครับก็คือคุณยาย เนี่ยเป็นแม่ค้าขนมซึ่งผมเกิดไม่ทันคุณยายหรอกแต่คุณแม่กับคุณป้าแล้วคุณป้าคุณแม่ก็ รับมาอีกทีหนึ่ง คุณป้าสาม มีแม่หนึ่งแล้วก็ป้าอีกสองที่เป็นรับ สืบทอดทายาทขนมหวานของคนโบราณเนี่ยมานะครับผมก็สืบทอดมาอีกทีหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นที่3ที่4แล้วนะครับในการทำขนมหวานนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพอเสร็จแล้วอันนี้พอเย็นแล้วนะครับผมพอเย็นแล้วในเรื่องของมะพร้าวทึนทึกนะครับมะพร้าวทึนทึกนะครับมันจะเกิดความนุ่มนะครับเสร็จแล้วเราก็เริ่มใส่ข้าวสตุลงไปนะครับผมข้าวสตุลงไป แล้วก็ทำให้เข้ากันนะครับ และเดี๋ยวจะให้ลองทานนะครับว่าในระหว่างข้าวกรอบกับข้าวนุ่ม ยังไงมันเราประกันหอมไหมครับเริ่มหอมไหม
ข้าวมันหอมด้วยนะ
ข้าวหอมมากนะครับ
โหตาก
อันนี้
นานมากเลยนะ
3 วันครับ3 <laughs> วัน
อืมหอม
ครับผมหอมนะครับหอมและอย่างหนึ่ง
มันหอมข้าวตูนะอาจารย์
มันหอมฝ่าหอมฝ่าครับมันหอมฝ่าพอมาผสมผสานกันทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะหอมกว่ากันเยอะ นะครับ <coughs> อันนี้คือกระบวนการนะครับแล้วก็มีที่มาที่ไปมีสตอรี่มีเรื่องราวสิ่งปาถะต่างๆนะครับอันนี้เหมาะสำหรับในการที่ทำแล้วกินเลยนะครับทำกินเลยมันก็จะได้ความกรอบนะครับก่อนตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันนั้นจะเป็นความนุ่มนะครับความนุ่ม
อันนี้ที่เสร็จแล้วใช่ไหม
อันนั้นเสร็จแล้วอันนั้นเป็นอย่างนุ่มครับ อย่างนุ่ม
ชิมได้แล้วใช่ไหม
ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวเราต้องมาปั้นเป็นพิมพ์นะครับอันนั้นจะปั้นเป็นพิมพ์นะครับ ปั้นพิมพ์สวยๆนะครับอย่างนุ่มนะครับถ้าอย่างก้อนถ้าอย่างกรอบเนี่ยเราจะไม่ปั้นเป็นพิมพ์ แต่เราใช้วิธีการปั้นเป็นเหมือนกับรูปไข่นกกระทา
อ๋อ
เล็กๆยาวๆเล็กๆนะครับประมาณนั้น มันจะได้ รูปแบบของความแตกต่างและอรรถรสในการกินนะครับ เดี๋ยวจะให้ ท่านรองประธานจังหวัดได้ลองทานเป็นคนแรกนะครับว่า ลองเปรียบเทียบกันในระหว่างสตุกรอบสตุก้อนอย่างกรอบกับอย่างนุ่ม อะไรที่มันจะแตกอะไรอร่อยกว่ากันนะครับผม อันนี้ผสมผสานเรียบร้อยแล้วนะครับผสมผสานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก้อนแล้วเรียบร้อย พร้อมทาน
พร้อมทานครับพร้อมทาน
มันก็ยังดูนุ่มนวลแต่ว่ามันคงจะมีแบบ
แต่จริงๆก็คือ
กรึบๆอยู่ใน
ใช่ใช่ถูกต้องครับคือข้าวยังดูดในเรื่องของน้ำเข้าไปเลี้ยงตัวเองยังไม่พอมันต้องใช้เวลาในการหมักตรงนี้อีกประมาณสัก2-3 ชั่วโมงมันถึงจะเริ่มดูดแล้วพอดูดไปปุ๊บเขาจะเริ่มแห้งพอแห้งปุ๊บเราต้องเติมน้ำผึ้งลงไปอีกและนวดใหม่นะครับเพราะนั้นแล้วถ้าเราชอบอย่างกรอบๆนะครับชอบอย่างกรอบเราก็กินอย่างกรอบๆแล้วกินตอนนี้เลยมันก็ได้อรรถรสอีกแบบนึงเดี๋ยวต้องลองทานดูนะครับว่าอย่างกรอบกับอย่างนุ่มมันเป็นยังไงนะครับผมแต่ถ้าอยากเป็นอย่างกรอบนะครับเราก็ต้องมาปั้นแบบนี้นะครับ1ลูก1คำนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนุ่มนะครับถ้าเป็นอย่างนุ่มแบบนี้นะครับจะปั้นแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะมากดพิมพ์นะครับกดพิมพ์ให้เกิดความสวยนะครับแล้วเกิดข้อแตกต่าง
นี่อาจารย์อัดพิมพ์
อัดพิมพ์แล้ว
มันมีความมันวาวสูง
ความมันมันจะออกมาจากมะพร้าวนะครับความมันวาจะออกมาจากมะพร้าวทึนทึกที่ใส่ลงไปนั่นแหละนะครับมันก็จะมีความมันความนุ่มความเหนียวความหอมเพิ่มเติมเสริมแต่งรสชาติเข้าไปแต่ว่าเอกลักษณ์เขาจริงๆอยู่ที่น้ำผึ้ง
อืม
นะครับน้ำผึ้ง
ถ้าแท้นี่คือใช่เลยเนาะ
ต้องเป็นน้ำผึ้งเลยนะครับก็จะเป็นรสเป็นแบบนี้นะครับอย่างนี้คืออย่างนุ่มนะครับและนี่คืออย่างกรอบนะครับผม เดี๋ยวจะลองดูนะครับเดี๋ยวลองทำไว้ให้สัก2ชุดนะครับว่า แล้วเดี๋ยวมาลองทานดูว่า อย่างนุ่มกับอย่างกรอบอย่างไงอร่อยกว่ากันนะครับ
ข้าวที่ใช้ต้องเป็นข้าวหอมมะลิเหรอ
ต้องหอมมะลิเท่านั้นครับถ้าเป็นข้าวแข็งเนี่ยเวลาปั้นแล้วเนี่ยมัน เวลากินแล้วมันไม่อร่อยมันจะกระเสากระเสาเรียกว่ากระเสากระเสาแล้วกันเนาะมันมีความนุ่มนวลนะครับเคยใช้ข้าวแข็ง ในการทำตรงนี้แต่ว่าพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นข้าวนี้ไม่อร่อยเลยต้องใช้ข้าวหอมมะลิเท่านั้นนะครับข้าวหอมมะลิเท่านั้น
ตอนนี้ที่แหลมสิงห์ยังปลูกข้าวอะไรอยู่ไหมคะอาจารย์
ข้าวตอนนี้น้อยแล้วครับน้อยในการตรงนาข้าวเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครปลูกแล้วส่วนใหญ่จะเปลี่ยนจากนาข้าวเป็นสวนทุเรียน คือถมดินทั้งหมดแล้วก็ปลูกทุเรียนทั้งหมดเพราะว่าในการปลูกข้าวเนี่ยถ้ามันมี10แปลงและปลูกอยู่แปลงเดียวเดี๋ยวหนูกินหมด
อ๋อ
หนูกินหมดครับเพราะแทนที่หนูจะไปลงกินทั้ง10แปลงมันจะมาลงอันนี้หมดเลยทีเดียวเพราะนั้นแล้วก็เลยไม่มีใครอยากจะปลูกข้าวกันอีกแต่ก็ยังมีปลูกกันอยู่ที่บางสะเก้ายังมีปลูกกันอยู่แต่ก็ถือว่าน้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้
เชิญท่านรองประธานเจเลครับ
นะ
ลองชิมท่านทัศนวินัยครับเชิญครับเชิญ
อันไหนคือนิ่มอันไหนคือ
อย่างกรอบก็คืออย่างเป็นลูกๆกลมๆ
กรอบ
ถ้าอย่างเป็นปลาเนี่ยเป็นอย่างนุ่มเหนียวอาจจะลองทานอย่างไงก่อน
อย่างนุ่ม
ตะแกรงหน่อย
ลองทานอย่างกรอบกันแล้วกันอย่างลองทานอย่างกรอบดูว่ามันมีความกรอบไหม
อันนี้อย่างกรอบนะครับ
ฮะอันนี้อย่างกรอบมันมองดูเหมือนนุ่มแต่พอกัดแล้วมันจะมีความกรุบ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 
อืมใช่ใช่ครับ
กรุบไหมครับ
กรุบกรับกรุบกรับ
มันยังกรุบกรับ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 อยู่
เหมือนข้าวคั่วเนาะ
ใช่เหมือนข้าวคั่วมันยังอมน้ำเชื่อมยังไม่เต็มที่
อืม
แต่มันจะมีอรรถรสในการเคี้ยว ก็จะมีลูกเล่นกรุบกรับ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 
อืม ใช่ใช่
อร่อยครับ เพิ่งจะกินครั้งแรก
ครั้งแรก
อร่อยมากเลยครับ
ลองชิม
เป็นไงบ้างครับท่านทัศนวินัย
อร่อยมากครับ ไม่เคยเจอครับ
อันนี้ถือว่าเป็นต้องเรียกว่าเป็นบุญแล้วกันเนาะเพราะว่า
บุญ
เป็นข้าวสำคัญมาก
อันนี้อย่างนุ่มเนาะ
อันนี้คืออย่างนุ่มครับอันนี้คืออย่างนุ่ม
เดี๋ยว
นุ่มเหนียว
คืนนี้ก่อน
คืนนี้ก่อน ครับอันนี้นุ่มเหนียว
อย่างนุ่ม
ใช่ไหมครับแตกต่างไหมครับ
อันนี้จะแข็งกว่า
แข็งกว่านุ่มกว่าเหนียวกว่า
เรื่องนี้มันสด
ไอ้นี้สดครับสดเพิ่งทำแป๊บๆเนี่ยครับใช่
นุ่มเหนียว เนื้อละเอียด
แต่เนี้ยมันผ่านการพองตัวแล้วไงมันผ่านการพองตัวแล้ว
สุดยอดครับยอดครับ
ครับผมสำหรับตอนนี้นะครับก็ถือว่าเรียบร้อยบริบูรณ์นะครับกับการ ทำกุ้งหีบ
ครับ
แล้วก็ข้าวสตุ
ครับ
ก้อนนะครับตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยบริบูรณ์และนอกเหนือจากคำว่าบริบูรณ์เรื่องของอาหารที่นำมาสาธิตเพื่อจัดเก็บข้อมูล เรื่องของวัฒนธรรมส่งกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
ก็เป็นบรรณาการแล้วกันไหนๆก็เข้ามาเมืองแล้วนะครับก็จัดมีน้ำพริก
น้ำพริก
นะครับน้ำพริกกะปิ ของคนแหลมสิงห์นะครับผมพร้อมกับผักจิ้มนะครับมีผักจิ้มก็มีกะหรี่กระโพดต้มนะครับแล้วถั่วข้าง นะครับแล้วก็มอคเคอรี่สมัยใหม่หน่อยมอคเคอรี่ลวกต้มนะครับแล้วก็
บรอกโคลี
มะเขือ
เขือ
ผักมะเขือชุบไข่ทอดนะครับผมก็จะมีอยู่4อย่างด้วยกัน
ชุบไข่ ครับ
นะครับแล้วก็มีน้ำพริกถ้วยใหญ่ๆ1ถ้วยนะครับผมแล้วก็มีกุ้งหีบนะครับกุ้งหีบที่ผ่านกระบวนการหีบอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับผมเพื่อให้เห็นอัตลักษณ์ของตัวตนของแหลมสิงห์นะครับว่า
กุ้งยิบ
ไม่ต้องมีอะไรมากมายชีวิตนี้นะครับมีน้ำพริกกะปิถ้วยหนึ่งมีกุ้งหีบถ้วยหนึ่ง ผักก็ไปเก็บเอาข้างรั้ว นะครับแล้วก็มาจิ้มกันกินแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันไปแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วสำหรับคนแหลมสิงห์
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นของแหลมสิงห์นะสำ
ครับผม
หรับของอำเภออื่นๆนั้นนะครับ เมื่อจบรายการแล้วสักประมาณต้นเดือนสิงหานะครับ ทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีก็จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างทุก ของอำเภอที่เราไป จัดเก็บมานะครับแล้วก็จะมารวมจัดเป็นกิจกรรม เป็นภาพรวมของจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็
ครับ
ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีได้ติดตามนะครับ สภาวัฒนธรรมจะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งว่าจะจัด มหกรรมภาพรวมที่ไหน เมื่อไหร่อย่างไรนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น การดำเนินการในเรื่องของการจัดเก็บมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ในเรื่องของอาหารพื้นถิ่นและอาหารที่ กำลังจะสูญหาย ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ